พี่น้อง ปิ้งเลย หอมทะลุกล้องออกไปเด้เนาะพี่น้อง ก็อยากให้ได้กินนำกัน ก็จะได้น้ำลายไหลย้อยๆ ลวกผักหลายๆ นี่ผักเขาก็จะมีผักกาดดอกเนาะพี่น้อง ผักกาดดอก ผักกาด มา เปิดเบิ่งดูบัดนี้ เปิดผ้าอบพบนางปลาแดก <laughs> เมื่อนางโมลา โอ้ วะพุ้นนะ เฮ้ย มาพี่น้อง มื้อนี้เฮาวนมาหมกปลาแดกพี่น้อง บ่ได้หมกโดนแหละ คิดฮอดหมกปลาแดกปลาหมึก ปลาหมึกว่าซั่น ปลาบึก <laughs> นี่แหละ อันนี้ตอนแดงๆ งามๆ พี่น้อง ปานปลาแซลมอน โอ้ย สีงามแฮง มึงดูนี่ มึงดู เป็นเนื้อหลายๆ เลยแบบนี้นะ โอ้ย เนื้อแน่นแบบ สิทอดหรือสิหมกก็ได้เนาะ แต่พี่สิหมกเด้อมื้อนี้ มึงไหม เอาไปล้างก่อนพี่น้อง ไป เปิด พี่น้อง ใส่แป้งนัว <laughs> ของแซ่บ ไผสนใจยังพันได้ซิมก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งไทยก็ส่งได้ บ่ต้องห่วง สั่งโลด อันโลหนึ่ง 160 ถ้าครึ่งโลกะ โลหนึ่ง 150 ครึ่งโล 80 บาท พี่น้อง มันก็เป็นกระปุก เป็นกระปุกอันครึ่งโลนะ ก็เป็นได้ตอนแบบนี้ไปเลย ถ้าพี่เอาจะเลือกเป็นชิ้น อันเป็นตอนแบบนี้จะบ่ค่อยมีกระดูก เดี๋ยวจะเลือกให้เป็นแต่เนื้อเลย ไปก็ไปทอดไปแล้วแต่เฮาเนาะ สิไปยำพี่น้อง ปิ้งแล้วก็ซีกๆ ยำก็ได้ มันจะคล้ายๆ ปลาเค็มหั่นแหละ ถ้าบางคนก็แทนปลาเค็มได้เลยเนาะ อันนี้ปลาแดกปลาบึกเด้อพี่น้องเนาะ มีแต่เนื้อแบบคักๆ ซะ มา เฮาก็จะไปปิ้งได้บัดนี้ ນີ້ <laughs> ມາ ປີ້ງ ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງເລີຍ ຫອມທະລຸກ້ອງອອກໄປເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢາກໃຫ້ໄດ້ກິນນຳກັນ ຄືຈະນ້ຳລາຍໄຫຼຍ້ອຍໆ. ລວກຜັກຫຼາຍໆ ນີ້ຜັກເຮົາກໍຈະມີຜັກກາດດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກກາດດອກ ຜັກກາດຊອມ ແລ້ວກໍມີໝາກຖົ່ວແປບພີ່ນ້ອງ ໝາກຖົ່ວແປບໃຫຍ່ ນີ້ ໃຜເຄີຍເຫັນບໍ່ ໝາກຖົ່ວແປບໃຫຍ່ໆ ມີບໍ່ຫຼາຍ ຖ້າມີຫຼາຍຊິເອົາມາຊຸບຢູ່ ເຮົາກໍເລີຍຊິເອົາມາລວກກັບກັນ ກິນດິບກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່. ຂາດບໍ່ໄດ້ຜັກ <laughs> ຜັກດັງຂົມ ຜັກໄຫ່ໄກ່ເຮົາ ມະເຂືອນັ້ນແຫຼະ. ດຽວເຮົາປີ້ງປາແດກກ່ອນ ດຽວເຮົາຄ່ອຍລວກຜັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກິນກັບຜັກຫຼາຍໆນີ້ ແຄ່ນີ້ແຫຼະ ອາຫານກະບໍ່ຕ້ອງຫຼູຫຼາຫຍັງເນາະ ຄວາມແຊບຂຶ້ນຢູ່ກັບຜູ້ມັກຄືວ່າຫັ້ນລະ. ເຮົາມັກເຮົາກໍວ່າແຊບ ກິນແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຮງຕຸ້ຍ ກິນແບບນີ້ <laughs> ກິນຫຼາຍເນາະ ກິນເຂົ້າຫຼາຍ. ກໍເມນູເຮົາເຄີຍກິນ ລ້ຽງໄດ້ໃຫຍ່ມາກໍອັນນີ້ລະ. ເອົາ ປີ້ງໄປກ່ອນເນາະ ດຽວເຮົາຈະມາລວກ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຫອມຕວດໆ. ມາ ເຮົາກໍຊິລວກຜັກເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ມາ ເອົາອອກເລີຍ. ປີ້ງປາແດກຊື່ໆດອກ ປີ້ງດົນປີ້ງນານ. ມາ ເປີດເບິ່ງດູບັດນີ້ ເປີດຝາອົບ ພົບນາງປາແດກ <laughs> ເມື່ອນາງໂມລາ. ໂອ້ ວະ ພຸ້ນນະ ເອີຍ ຫອມແທ້. ໃສ່ຫອມແດງນຳມັນຈັ່ງຫອມ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ມັນບໍ່ເລະ ປາແດກນີ້ ເນື້ອແໜ້ນຄືເນື້ອອັນງົວເນື້ອຫຍັງນີ້. ເອົາ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໄປລວກຜັກບັດນີ້. ມາເດີ ລວກຜັກບັດນີ້. ໂອ້ຍ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາລະ ຄ່ຳມືດແລ້ວ ເປີດຟືນເປີດໄຟ. <laughs> ໜັງອີ່ຫຍັງກໍອັນນີ້ <laughs> ຈຳບໍ່ໄດ້. ໝາກຜັກກາດດອກ ແລ້ວກະນີ້ໝາກຖົ່ວແປບ ໝາກໃຫຍ່ເອົາແທ້ວ່າ ຈັກສາຍພັນຫຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍ. ດຽວລວກອັນແນວມັນສຸກຍາກກ່ອນເນາະ ຜັກດັງຂົມ ດຽວໃສ່ນຳຫຼັງ. ເອົາລົງແລ້ວເອົາຂຶ້ນເລີຍຕົວນີ້.
เปอะ แซ่บหลาย กินข้าว ยังเหลือมันหนึ่ง อย่าดอก เอาผักด่างขมลงไป อันนี้เอาลงแล้วก็เอาขึ้นโลด สุกง่าย สุปุสุปุ้ย ผักต้องหลาย เมนูนี้ อุ้ย เห็นผักน้ำลายแตก <laughs> ดึกถ้วยดึกหม้อใส่กันละบัดนี้ <laughs> มา เรียบร้อย เอาขึ้น อันนี้คือปลาแดกที่เราปิ้ง ดู ปานอันซี้นงัว เห็นบ่ ฉีกเบิ่งมันจะเป็นไง เป็นซี้น เป็นเส้น เป็น นี่ เห็นบ่ มันจะบ่เละคือปลาแดกอย่างอื่นเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อแน่น สั่งเด้อ ไผยังบ่ทันได้ลองซิม จัด ของดีมีหน่อยเดียวมันหมดปะ ช่วงหนึ่งขาดไปบักโดนๆ หนึ่ง เพื่อสิได้ปลาแดกนะ มา เฮาก็บีบมะนาวหวดแบบนี้ สาวเพียวจะใส่อันกระเทียมเจียวนำเนาะ ใครจะใส่เป็นหอมเจียวก็ได้ แต่เฮามีกระเทียมเจียว ก็เลยจะใส่กระเทียมเจียว นี่ ไผจะโหยหมากเผ็ดป่นก็ได้เด้อ แต่ว่าสาวเพียวสิกับเอา บ่โหยดอก <laughs> ลูกโดด ของแท้ ไผจะโหยหมากเผ็ดก็โหยเด้อพี่น้องเด้อ แต่สาวเพียวบ่มัก เฮาก็เลยสิกับเอา บางเทื่อมันก็ เฮากินบ่หมดมันก็สิเสียง่าย ก็ไปโหยหลายอย่างหั้นนะ มา ผักหลายๆ พี่น้อง เมนูนี้ก็นั่นแหละ โดนๆ จัดเทื่อหนึ่งก็เลิศสะแปนแตน ผักหลายเนาะ กินกับเมนูนี้ก็คือแซ่บแฮง มาพี่น้อง กินนำกัน เมนูง่ายๆ นี่แหละ ยากบ้างง่ายบ้าง เมนูบ้านๆ บ้าง เอาไปอุ่นข้าวเหนียวก่อน มันได้อุ่นอยู่ ควันตวดๆ ละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี